จะไม่มีรัชทายาทแห่งอังวะ และพระโค
ก็ได้เพคะ
ไปเถิด
ไปเถอะลูกไปเร็ว
ครอบครัวของสุรานาราฟ้าเฉียงไม้จะหนีออกจากแผ่นดินอังวะ
สุรนารายณ์
สุรศักดิ์ตองโบก็ขวางหน้าเอาไว้
เสด็จพี่
ฟ้าเฉียนี่มันเรื่องอะไรกัน พระเจ้าค่ะ ทำแบบนี้ ไม่เห็นหัวข้าแล้วยังไงลึก
หาเหมือนคนอื่นเขามั่งสิกินไหมมึงดูไอ้ชี้เนี่ย มีก็กินไม่มีก็กินที่ปากนี่รุดหมดเลยนะเนี่ย
แล้วพี่ช้างรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้
เออ ทำไมกัน
ฉันน่ะหนักใจเหลือเกิน
หนักอีกแล้ว มึงจะไปแบกมันทำไมนักหนา
ว่าพ่อ
มึงปล่อยมันไปสิ เออ เนี่ยเห็นไหมมึงดูมึงดูอย่างพี่กูเนี่ย
สุรักจานามเกิดมา พอจำความได้ก็คิดว่าตัวเองนั้นอยู่กับวัด บางครั้งก็จำได้ บางเรื่องก็จำไม่ได้
แกนี่รู้มากเลย
ข้าสุรัจานาม
เนี่ย
อยู่กับหลวงพ่อ และอยากจะรู้ว่าพ่อแม่ข้าเป็นใคร
โอ้โถจะไปอยากรู้ทำไม ในเมื่อเรื่องบางเรื่องถ้าเรารู้แล้วเราปวดหัวปวดสมองไปคิดเนี่ยมึงจะไปคิดทำไมให้ปวดหัว กูเนี่ยกูเนี่ย กูยังไม่เคยถามไม่เคยสนใจเลยว่าพ่อกูเป็นใครแม่กูเป็นใคร
อาตมาก็คิดว่าเออจะเล่นเรื่องอะไรดีนะ
โอ้โห
นะอาตมาขับรถไปคิดไปขับรถไปคิดไปแล้ววันนี้โทรคุยกับหัวหน้าเออ
เออ
โยม วันนี้อาตมาจะเล่นเรื่องนี้โยมว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าตามใจอัดตามใจหลวงพ่อเลย
เออ โอ้โห
อาตมาก็เลยเออตั้งใจอย่างนี้แหละ
โอ้โห
อุ้ยเมื่อตอนที่ปีใหม่เนี่ยญาติโยม
โอ้โห
อุ้ยเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยตอนนี้พระทุกวัดเนี่ยรู้สึกว่ากันดาร
กันดานกันดาน
กันดารเพราะว่าเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยญาติโยมขนใส่บาตรวันปีใหม่
ไปใครๆก็ต้องทำบุญปีใหม่เนี่ยใครเออ
ใส่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใช่มันต้องอย่างนั้นสิ
ใส่กันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ
เออ เป็นไง
ใส่กันจนเต็มไปหมดนะไม่เกรงใจพระ
พวก พวกปลากระป๋องพวกไอ้ไอ้เป็นไง
ตอนนี้พอใส่เยอะอาตมาก็เอากลับวัดไม่ไหว
เอาแล้วทำไงอ่ะพ่อเอาไปไว้ไหนอ่ะ
เอาไปไปเช่าสามล้อ
เอาอ๋อ
สามล้อสมัยนี้มันก็ขับเหมือนกับรถเก๋ง
อ๋อทำไม
อาตมาเอาของใส่เต็มสามล้อไม่มีที่จะนั่ง
เออ ไม่มีที่จะนั่ง
สามล้อก็ขับวิ่งอย่างกับรถเก๋งเลยเบรกทีออกตัวทีไข่พระกระเด็นออกไปนอกรถ
พระ
ฮะ
พูดจาอะไรไข่พระ
ไข่เค็ไข่เค็มนะโยม
ไข่คืนนี่ปัดเลย
เอาปั่นปะโถ
กูว่ากูว่าทำไมวัดฉันเสื่อมศรัทธาหลวงพ่อเล่นปั่นปฏิโมกข์ทั้งคืนอย่างนี้นี่เล่าโอ้ยเขา
ทำไม มันผิดตรงไหนถ้าอาอาตมา
เขาปั่นแค่วันพระ
เอ้ย
เออ
วันพระนะเขาปั่นกันทุกวัด
เออ
วันพระนะปั่นกันทุกวัดเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ปฏิโมกข์มันก็ปวดหัวแย่สิ
เอ้า
แล้วก็ปั่นวันที่เขาไม่ปั่น มันจะได้ไม่ต้องปวดหัว
อ๋อปั่นแล้วนี่เขาไม่ปั่นแต่ปั่นแม่งทั้งคืน
ก็ใช่ไง
โอ้โห เอาเถอะมาเออเชื่อ
จะหลบไป จะหลีกไป ไม่ก็หนีเยื้องกายอายทีทำทุกที่ที่เจอ
หอมขวาหลบซ้ายหอมซ้ายหลบขวา พลาดทีพลาดท่าก็หลับตาเสนอ
น้องก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลม ให้ลมโชบไปให้ชม ฝากลมเสมอ
ดอกไม้จ้าทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ คนมาขอหอม
แก้มสา
ขอโทษทีที่ไม่เคยสมหวังเลย
ข้าพเจ้าไม่นึกเลยว่า
พี่สันติมา
การที่มีเมีย มันจะมีความสุขถึงขนาดนี้ ถ้าข้ารู้ว่า การที่มีเมียแล้วมีความสุข ข้ามีเมียไปตั้งแต่สองขวบแล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ข้าจะเข้าไปหาอรัญญา อรัญญา จะร้องไห้
พระองค์ท่าน